นี่นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ เป็นตัวปาน2เซนนะครับ ก็เผื่อได้ตาก็เป็น4เซนนะครับ4เซนกำลังดีนะครับ ตัวนี้สานแต่ไม่ต้องดังต่อดังนะครับเป็น สานยาวเลยนะครับ ตัวนี้ของสานให้ป๋าประมาณ9ศอกนะครับ ตัวนี้ก็จะประมาณนั้นเหมือนกันนะครับความยาว แล้วค่อยมาตัดเอาทีละหลังทีละหลังนะครับ ป๋าบอกว่ามันง่ายกว่ากันนะครับ นี่นะครับ15ตานะครับ ก็จะดูเยอะขึ้นมากว่าของป๋านิดนึงนะครับของป๋ามัน13ตานะครับตอนนี้เป็น15ตานะครับ ครับตอนสานดังแรกใช้มือที่3ครับช่วยนะครับตัวนี้ก็ ใช้เป็นต้นเสานะครับ ตอนถ้าใช้มือที่3เดี๋ยวมันไม่เหมาะสมนะครับ ก็เลยใช้เป็นต้นเสานะครับ ดังแรกไม่เท่าไหร่นะครับก็ดังที่2ก็มีความคิดคนก็เพิ่มขึ้นเรื่อยนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้จะทำให้ดูจนถึงตอนใส่เลยนะครับตอน เสร็จเลยนะครับ วิธีการของ ป๋าก็เยอะอยู่นะครับก็มี เขาว่าให้เอาใช้ครกมาถ่วงนะครับถ่วงน้ำหนักนะครับ เป็นเคสของป๋านะครับ ของนักล่าครับป๋านักล่าเหมือนกันนะครับ ใช้ครก ที่เราใช้ตำ อะไรนี่นะประมาณนั้นนะครับก็มาใช้ถ่วงน้ำหนักนะครับ แต่ว่าป๋าเขาไม่ได้ใช้นะครับเขาพูดขึ้นมาแต่เขาก็ไม่ได้ใช้ผมดูนะครับ เดี๋ยว สักครู่จะพาไปดูที่เขาถ่วงไว้นะครับ ก็ทำเสร็จให้ป๋าเมื่อวานเองนะครับ นี่นะครับของป๋านะครับ ทำเสร็จเมื่อวานนะครับ ทำการถ่วงนะครับ ครับพอประมาณ9ศอกนะครับ เผื่อยืดออกก็ประมาณ10ศอกพอดีนะครับยืด โคตรตึงเลยนะครับ ความตึงของการยืดนะครับ เป็นสูตรของป๋านะครับ สิงนกคุ่มนะครับ นี่ครับ ก็ถือว่า สูตรใหม่นะครับ ก็ มารอลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ครับก็ตัวนี้ก็สานมาได้สักพักแล้วครับ ก็ ยาวพอสมควรครับประมาณ เกือบ 4-5 เมตรก็เกือบ 3-4 เมตรแล้วนะครับ ก็ตัวนี้สานไปได้ประมาณ วันสองวันนะครับ ก็ไม่ค่อยมีเวลาทำนะครับ ก็ วางก็ไปสานแหด้วยนะครับ ก็แล้วแต่ อารมณ์นะครับ แต่ละวันจากสานอะไรผมก็สานนะครับ ไม่ใช่งานเร่งรีบนะครับ ผมก็เลย ไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็น2 วันแล้ว นะครับ เดี๋ยว <coughs> คิดว่าจะสานให้หมดกีมนี่ก็พอน่าจะพอนะครับ ก็จะมาเช็คดูว่ามันได้กี่ศอกได้กี่หลังนะครับ ครับก็รอลุ้นตอนต่อไปนะครับว่า ตอนนี้ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะสานให้มัน เสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีก นะครับ ก็ รอลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นยังไงต่อนะครับ ผมก็รอดูสูตรอยู่นะครับ ให้ว่า ป๋าเขาทำหรือยังนะครับ ผมก็จะไปดูสูตรกับป๋านะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็รอลุ้นครับ นะครับ ก็ เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ทำการ ตัดออกแล้วนะครับด้วยไฟแช็กนะครับ ทีนี้ก็จะมาทำการ ยืดนะครับหรือว่าถ่วงน้ำหนักนะครับ เดี๋ยวก็จะมาเอาลงมาดูนะครับ ว่ามันยาวขนาดไหนนะครับ นี่นะครับก็ เป็นกระเบื้อง 40 เซนนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็1 คืบนะครับ นะครับ 40 เซนนะครับ ดูความยาวนะครับ ประมาณเกือบ3 เมตรนะครับ นะครับ ยังไม่หมดนะครับ เกือบ3 เมตรนะครับ เกือบประมาณ3 เมตรนะครับ แล้วก็กระเบื้อง3 แผ่นนะครับ นี่ครับ1 เมตรนะครับ3 เมตรกว่านะครับ ครับ3 เมตรกว่านะครับ ก็จะมาทำการถ่วงน้ำหนักนะครับก็ไปดูครับ นะครับก็ได้ทำการ ขึ้นไปผูกกันนะครับ ตรง ที่ทำการแขวนนะครับ ครับก็มามัดใส่ต้นเสานะครับ ยาวพอสมควรนะครับ ถือว่ายาวมากนะครับ การมัดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ตัวนี้เป็น ดึงมาเมื่อกี้เชือกมันเป็นเหมือนจะขาดนะครับ ตรงนี้ ก็เลยหยุดแค่นี้ก่อนนะครับ เชือกมันเริ่มขาดแล้วครับ ก็จะมาทิ้งไว้ประมาณ 3 วันครับ โดยประมาณนะครับ ก็ประมาณ 3 วันนะครับ ก็ดูนะครับว่ามันตายืดขนาดไหนนะครับ เป็น4 เซนนะครับ ไม่ค่อยยืดเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ก็ยัง4 เซนอยู่นะครับ ยืดเพิ่มการ จุดไหนที่เราดึงไม่แน่นครับก็ให้มันแน่นนะครับ พอประมาณนี้นะครับ นะครับ ความตึงนะครับ ให้ดูความตึง ก็ประมาณนี้นะครับ ก็รอดูอีกสัก3 วันนะครับ ครับผมก็ผ่านไป เกือบถึง3 เดือนถึง4 เดือนนะครับ ก็หลังจาก ไม่ได้ทำนะครับเนื่องจากไม่มีเวลาว่างบ้างครับ เดี๋ยวผมจะเอาลงมานะครับ แป๊บหนึ่ง ครับผมก็ลงมาแล้วครับประมาณนี้นะครับ ครับก็ได้อยู่ประมาณ10 หลังนะครับนี่ครับ1นะครับ 2 3 4 5ครับ ครับเหลือไปอยู่ครับนิดหน่อยนะครับ ได้อยู่10 หลังนะครับ นะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมานะครับ100นะครับนี่10 หลังได้100นะครับ ได้ แค่นี้นะครับ ถ้าเป็นหลังครับแถวบ้านผมเขาขายหลังละ25 บาทถึง30นะครับ แล้วแต่เจ้านะครับ ตัวนี้เป็น100 บาทนะครับ ได้แค่นี้นะครับ ตามนี้นะครับ ความยาวก็อยู่ประมาณ40 เซนนะครับ ตัวนี้แต่ละหลังนะครับ นี่ครับไม้บรรทัดครับ30 เซนครับ หรือว่า12 ฟุตนะครับ ความยาวครับ ความยาวก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ12 เซน ก็40 เซนนะครับ นี่ครับ40 เซนนะครับ โดยประมาณนะครับ นี่แหละครับก็10หลังนะครับ หมดนี้ครับ100นะครับตอนนี้ผมจะมาทำให้ดูนะครับ เป็นแนวทางนะครับ ตอนแรกผมว่าจะไม่ทำแล้วนะครับเพราะว่า เขาว่าป๋าครับบอกว่าตามันเล็กไปนะครับตัวนี้ผมว่าจะไม่ทำแล้ว แต่ว่าไหนก็ทำแล้วผมก็ลองทำคลิปก่อนครับสักหนึ่งหลังนะครับ แต่ว่าถ้าผมจะทำผมก็จะทำตาใหญ่กว่านี้นะครับ รอบหน้านะครับถ้าใครสนใจก็ คอมเมนต์ไว้ก่อนนะครับ ผมจะมาทำให้ดูนะครับ ครับผมก็ มาทำครับความจริงทำสั้นกว่านี้ก็ได้นะครับสัก30 เซนก็ได้นะครับตอนนี้ผมจะทำเป็นตัวอย่างเฉยๆนะเป็น40 เซนนะครับ เนี่ยตามกระเบื้องหนึ่งแผ่นนะครับ ไปทำสั้นกว่านี้ก็ได้นะครับ ได้มาแล้วก็ตัดเลยนะครับ ชึบประมาณนี้นะครับตัดเลยครับ นี่นะครับหนึ่งหลังนะครับ ก็เราจะมาทำบ่วงนะครับทีนี้ ก็ไม่ยากหรอกครับตัวนี้ ผมทำแบบง่ายครับตัวนี้ใครจะทำให้มันดีกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าทำแบบ ง่ายๆไว้ก่อนนะครับตัวนี้ ไฟแช็กไฟแช็ก ก็เอา บ่วงประมาณนี้นะครับ ชึบชึบชึบ ตัวนี้ผมทำไว้เรียบร้อยนะครับตัวนี้ ประมาณนี้ครับ ก็จะเงียบนิดนึงนะเพราะว่าเพ่งแต่การทำนะครับ <laughs> ก็ ทิ้งไว้ประมาณนี้นะครับตัวนี้ก็ปล่อยให้มันวิ่งเลยนะครับตัวนี้ปล่อยให้มันวิ่งเลย เดี๋ยวเราจะมาทำอีกด้านหนึ่งนะครับตัวนี้ก็ ให้เป็นตัวตะขอมันนะครับ ตัวลูดนะครับตัวลูด หนึ่งข้างนะครับ ตัวนี้เราก็จะมาร้อยตัวนี้นะครับทีนี้ มาร้อยฝั่งนี้ ตัวนี้เป็น ตัวหัวนี่ก็ ใช้ไฟแช็กลนครับให้มันสวยงามนะครับ แต่ว่าผมจะไม่ลนนะครับตัวนี้ ผมจะทำให้เป็นแนวทางเฉยนะผมจะทำให้ดูเพราะว่าผมว่าจะไม่ทำนะครับนี่ที่ผมพูดแต่ต้นเรื่องนะครับผมจะไม่ ทำแล้วเพราะว่า ปลาเขาว่ามันตามมันเล็กเกินนะครับ แต่ว่านกมันเข้าแล้วก็มันถอยหลังเหมือนเดิมนะครับ ต้องใช้ตาใหญ่กว่านี้นะครับ ตัวนี้มัน5 เซนครับต้องเอาเป็น7 เซนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นวิธีทำเฉยๆนะครับ ก็ ประมาณนั้นแหละครับ นะครับก็หลังจากร้อยเสร็จนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ครับขอดปมนะครับ ขอดปมไว้2 จุดนะครับ เมื่อกี้ผมตัดภาพไปนะครับเพราะว่าผมยัง พลาดนิดนึงเมื่อกี้ครับ ประมาณนี้นะครับชุบ ให้ปมตัวนี้มันอยู่2ฝั่งนะครับ ตัวนี้เราก็จะมา มัดนะครับมัดเป็นบ่วงครับ ชึบนี่นะครับ เวลาลูดไปมันก็ตามปมนะครับก็จะชนครับเหลือเป็น มันก็จะเหลือเป็น ที่เกี่ยวกับคันนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ ไปเช็คลนทิ้งนะครับเผาทิ้งเลย นี่เป็นเหตุผลที่ผมไม่อยากลนเพราะว่ามัน เดี๋ยวมันจะ วุ่นวายนะครับตอนที่เรามันรูดแล้วนะครับแล้วมันจะไปเกาะตาอื่นนะครับปล่อยแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับตัวนี้ก็ ปล่อยไว้เหมือนเดิมนะครับ นี่ก็ถือว่าเสร็จมาครึ่งแล้วครับ ทีนี้เราก็จะมาร้อยตานะครับ เชือกมาร้อยตามตะเข็บตานะครับตาม ตัว ริมฝั่งนะครับริมตัวริมนะครับ นี่นะครับ ไม่รู้ว่าเห็นเปล่านะครับเดี๋ยว เปลี่ยนที่ยืนก่อนที่นั่งก่อนนะครับ ลอดตาไปเลยครับ ชึบ ชึบ นี่นะครับก็ถ้าใคร มีความรู้อะไรก็ ที่เขาเคยทำนะครับก็ บอกผมด้วยนะครับผมก็มือหมายถึงมือใหม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าแค่ผมสานเป็นแค่นั้นเองนะครับ ผมก็เลยลองทำดูนะครับ ตัวนี้ก็เป็น EP 2 แล้วนะครับ ทำได้ครับ พอใช้เองนะครับเพราะว่า ไม่เคยขายสักทีนะครับไม่เคย ดูจาก ประสบการณ์มานะครับพอเลยมาลองทำดูนะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งครับรอยเหมือนกันนะครับ ครับผมก็หลังจากทำเสร็จนะครับก็ ไม้ครับที่ผมเตรียมไว้นะครับ ตัวนี้ก็ ความจริงก็ล็อกก่อนก็ได้นะครับล็อกตัวนี้นะครับล็อกตัวปลายนี้นะครับ ล็อก ผูกให้มันแน่นก่อนนะครับค่อยมาทำเป็นบ่วงก็ได้นะครับหรือว่า ทำเป็นผมก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะง่ายหน่อยนะครับผมจะทำแบบง่ายๆนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับเชือกเมื่อกี้นะครับเราก็ จะเอามาผูกไว้กับตัวนี้นะครับ ครับผมก็หลังจากผูกเสร็จนะครับตัวนี้ผมก็ได้มัดนะครับเป็นให้มันดูดีหน่อยนะครับ นะครับกล้องไม่โฟกัสเท่าไหร่นะครับ นะครับประมาณนี้นะครับ นะครับ ก็ทำการมัดตัวนี้ทำให้เป็นบ่วงใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับเป็น แบบว่าที่มันให้มันจับง่ายกว่านี้นะครับนี่ผมก็ทำการผูกก็เรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาปักให้ดูนะครับ ไปนะครับ ครับผมก็มาทำการปักนะครับ ตัวนี้แน่นหน่อยครับ ประมาณนี้นะครับ ชุบ ครับก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ เข้าไปก็ประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับผมก็ตัวนี้ก็ประมาณรู้สึกว่าหลังตัวนี้จะยาวมันจะสูงเกินครับ ก็มันจะยุ่งยากนิดนึงนะครับ ผมทำสูงเกินครับตัวนี้ ก็ประมาณนี้แหละครับ วิธีการ ทำซิงนกคุ่มนะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับผมก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ นี่นะครับ ฝากด้วยครับถ้าใครสนใจนะครับ100นะครับ ผมจะทำแบบใหม่นะเป็น7เซนนะครับ ตัวนี้ผมตัวแค่5เซนนะครับ มันเล็กเกินนะครับ ก็ถ้าใครสนใจยังไงก็อย่าลืม นะครับ คอมเมนต์ไว้เลยครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางติดต่อให้นะครับ ในการคอมเมนต์นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ